สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างประวัติลูกค้าของโปรแกรม Sherwe กันนะครับ สำหรับการสร้างประวัติลูกค้านั้น สิ่งที่เราต้องมีอย่างแรกเลยก็คือ เราต้องเข้าระบบด้วยรหัสที่มีตำแหน่ง Manager หรือ Staff นะครับ ถึงจะสร้างประวัติลูกค้าได้ ถ้าไม่ใช่ 2 ตำแหน่งนี้จะไม่เห็นเมนูนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้กดไปที่เมนูสร้างประวัติลูกค้าครับ เมื่อกดแล้วจะเข้ามาที่หน้านี้ครับ ซึ่งส่วนแรกจะเป็นข้อมูลส่วนตัวลูกค้าครับ ในช่องแรกก็คืออัปโหลดรูปภาพ ไว้สำหรับใส่รูปภาพลูกค้าครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ในช่องถัดไปก็คือ ชื่อ เป็นช่องที่บังคับกรอก สามารถกรอกชื่อลูกค้าเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้จะใช้สำหรับค้นหาลูกค้า และแสดงบนหน้าใบเสร็จครับ 2 ช่องด้านหลังก็คือ นามสกุลและชื่อเล่น ไว้สำหรับกรอกนามสกุลและชื่อเล่นของลูกค้า สามารถใช้ค้นหาลูกค้าได้ แต่การแสดงบนหน้าใบเสร็จจะมีแค่นามสกุลเท่านั้นครับ ซึ่งทั้งสองช่องนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ถัดลงมาก็คือช่องเพศ เป็นช่องบังคับกรอก ไว้สำหรับระบุเพศของลูกค้า สามารถเลือกตามที่มีในระบบได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นช่องมือถือ ไว้สำหรับกรอกเบอร์มือถือของลูกค้า เป็นช่องที่แนะนำให้ใส่ไว้ครับ เนื่องจากส่วนนี้นำไปใช้ค้นหาลูกค้าได้ และก็ใช้สำหรับส่ง SMS หาลูกค้าด้วยครับ ซึ่งถ้าเป็นเบอร์ต่างประเทศ สามารถเลือกประเทศที่ต้องการในช่องประเทศได้เลยครับ ช่องสุดท้ายของบรรทัดนี้คืออีเมล ไว้สำหรับกรอกอีเมลของลูกค้าครับ ถ้าทางร้านค้ามีการแจ้งเตือนนัดหมายผ่านทางอีเมล ทางเราจะแนะนำให้ใส่ข้อมูลในช่องนี้ไว้ครับ ลงมาด้านล่างจะเป็นช่องหมายเลขลูกค้า ไว้สำหรับค้นหาลูกค้าครับ ซึ่งทางร้านค้าสามารถกำหนดเองได้ หรือจะข้ามช่องนี้ไปเพื่อให้ระบบรันอัตโนมัติก็ได้ครับ ต่อมาก็คือช่องรหัสประจำตัวประชาชน พาสปอร์ต ไว้สำหรับกรอกข้อมูลบัตรประชาชน หรือหมายเลขพาสปอร์ตครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ช่องต่อไปก็คือวันเกิด ใช้ในการส่งข้อความสุขสันต์วันเกิดให้กับลูกค้าครับ พอเลือกเรียบร้อย ระบบจะคำนวณอายุในช่องอายุให้เลยครับ เป็นอีกช่องที่ไม่ได้บังคับกรอก จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ 3 ช่องต่อไปจะเป็นประเภทลูกค้า รู้จักผ่านช่องทาง และสัญชาติ ซึ่งทั้ง 3 ไม่ใช่ช่องที่บังคับกรอกเช่นกัน มีไว้สำหรับกำหนดรายละเอียดของลูกค้า เพื่อแยกเป็นกลุ่มให้ค้นหาได้ง่ายมากขึ้น โดยในช่องประเภทลูกค้าและรู้จักผ่านช่องทาง ถ้าในระบบไม่มีตัวเลือกที่ต้องการ สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อีกช่องหนึ่งก็คือ หมายเหตุ มีไว้สำหรับกรอกข้อมูลเฉพาะของลูกค้าคนนั้น ซึ่งจะไปแสดงบนประวัติย่อของลูกค้าครับ ถ้าไม่มีก็สามารถข้ามได้เลยครับ สุดท้ายก็คือช่องแท็กของลูกค้า ตัวแท็กนี้แม้จะไม่ได้บังคับกรอก แต่เป็นอีกหนึ่งช่องที่เราแนะนำให้ใส่ไว้นะครับ มีไว้สำหรับจำแนกกลุ่มของลูกค้า สามารถใส่ได้มากกว่า1แท็กครับ โดยทางร้านค้าสามารถสร้างเพิ่มได้ด้วยการกดไปที่ปุ่มบวกด้านหลังครับผม หัวข้อต่อไปก็คือ ที่อยู่ปัจจุบัน ถ้าทางร้านค้าต้องการเพิ่มที่อยู่ของลูกค้า สามารถกรอกข้อมูลในหัวข้อนี้ได้ครับ ซึ่งจะมีช่องที่อยู่ จังหวัด อำเภอ ตำบล และรหัสไปรษณีย์ให้กรอกข้อมูลครับ โดยข้อมูลที่ใส่เข้ามาทั้งหมด จะถูกนำไปแสดงบนหน้าใบเสร็จด้วยนะครับ หัวข้อถัดมาก็คือ ที่อยู่สำหรับออกใบกำกับภาษี ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ เป็นข้อมูลสำหรับใช้ในการออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้านั่นเองครับ ถ้าลูกค้าใช้ที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ปัจจุบัน สามารถกดที่ติ๊กถูกข้างหน้า ใช้ที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ปัจจุบันได้เลยครับ โดยระบบจะนำข้อมูลที่อยู่ จังหวัด อำเภอ ตำบล และรหัสไปรษณีย์มาใส่ให้ครับ หรือถ้าไม่ใช่ที่อยู่เดียวกัน สามารถกรอกข้อมูลเข้าไปได้เลยครับ จะมีแค่ 3 ช่องอย่าง เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ชื่อบริษัท และเบอร์มือถือ ที่ต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งสามารถกรอกข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายครับ ข้อมูลเกี่ยวกับพนักงาน ถ้าลูกค้าคนนั้นมีพนักงานประจำหรือพนักงานขายที่อยากจะระบุไว้ในระบบ สามารถกดเลือกที่ชื่อพนักงานได้เลยครับ เพื่อให้เวลาที่เปิดออเดอร์จะได้มีข้อมูลพนักงานประจำของลูกค้าขึ้นมา เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้กดไปที่ปุ่มบันทึกครับ ทีนี้ก็จะมีลูกค้าใหม่ขึ้นมาในระบบครับ ถ้าทางร้านค้าต้องการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม สามารถใส่ชื่อลูกค้าที่ช่องค้นหาลูกค้า แล้วเลือกแก้ไขข้อมูลลูกค้า หรือไปที่ประวัติลูกค้าทั้งหมด แล้วกดที่ปุ่มดินสอด้านหลังชื่อที่ต้องการได้เลยครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างลูกค้าใหม่ในระบบ Sherwe หากต้องการเรียนรู้วิธีการใช้งานเมนูอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เมนูช่วยเหลือ หรือรอติดตามคลิปของทางเราได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการสร้างประวัติลูกค้า ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของธุรกิจของคุณ สวัสดีครับ